สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ เราก็จะทำการเรียนการสอนในรายวิชา งานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนและเครื่องยนต์ดีเซลเบื้องต้นนะครับ สำหรับเนื้อหาในการเรียนวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ หลักการทำงาน ของเครื่องยนต์ นะครับ ซึ่ง เครื่องยนต์นั้นทั้งเครื่องยนต์แก๊สโซลีนและเครื่องยนต์ดีเซลนั้นก็จะมีหลักการทำงานที่คล้ายๆกัน เพียงแต่การจุดระเบิดนั้นอาจจะแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องของหลักการทำงานของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์แก๊สโซลีนคืออะไรเครื่องยนต์แก๊สโซลีนก็คือเครื่องยนต์ที่ ใช้เชื้อเพลิงคือน้ำมันเบนซินนะครับ ส่วนภาษาที่เป็นทางการก็คือใช้ใช้ว่าเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือเครื่องยนต์เบนซินนั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้กับรถยนต์นั่ง ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์หมายถึงอะไรเครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่องที่เปลี่ยนจากพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล มีกลวัฏการทำงาน นะครับซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบสามส่วนในการทำงานของเขาก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงผสมกับอากาศที่เรียกว่า ไอ ดี แล้วก็จุดระเบิดด้วยประกายไฟที่หัวเทียนก็จะทำให้เกิดพลังงานนะครับเปลี่ยนจากพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานกล นะครับ ทีนี้มาดู วัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์หรือหลักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ หมายถึงกระบวนการหมุนเวียนจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดในการหมุนเวียนในตำแหน่งนั้นๆนะครับ เป็นลักษณะ รอบวงนะครับซึ่งในเครื่องยนต์ก็จะมีด้วยกันสองประเภทนะครับคือเครื่องยนต์ สี่จังหวะแล้วก็เครื่องยนต์สองจังหวะ ครับ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับในการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะมีพวกเพลาข้อเหวี่ยงครับซึ่งเป็นอยู่ที่ตัว C นี้นะครับก้านสูบ นะครับที่ใช้ตัว R ลูกสูบก็ตัว P ตรงนี้นะครับวาล์ว นะครับเพลาลูกเบี้ยว ครับหัวเทียน ครับแล้วก็เสื้อสูบนะครับนี่คือส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องยนต์ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของเครื่องยนต์ สี่จังหวะนะครับซึ่งจะประกอบด้วยจังหวะแรกคือจังหวะดูด อัด แล้วก็ระเบิดแล้วก็คายนะครับ นี่คือวัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะคือจะประกอบด้วยดูดอัดระเบิดคายดูดอัดระเบิดคายอยู่อย่างนี้นะครับ ในหนึ่งวัฏจักรการทำงานก็คือการจุดระเบิดหนึ่งครั้งพอข้อเหวี่ยงจะหมุนสองรอบ จุดระเบิดหนึ่งครั้งหรือได้งานหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ แอนิเมชันที่ครูเอาลงให้ดูนะครับ แต่ละจังหวะ เช่น จังหวะดูดนะครับ ลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์ตายบนลงสู่ศูนย์ตายล่าง วาล์ว ไอ ดี เปิดนะครับ จังหวะอัดลูกสูบจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน วาล์ว ไอ ดี ไอเสียปิดสนิทนะครับ จังหวะระเบิดก่อนถึงตำแหน่ง ที ดี ซี ประมาณ สิบ องศาก็จะเกิดประกายไฟหัวเทียนครับทำให้เกิดการลุกไหม้ ของเชื้อเพลิงและก็ได้กำลังงาน ต่อไปจังหวะคายกับลูกสูบจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน วาล์วไอเสียเปิดนะครับ วัฏจักรการทำงานก็จะทำอย่างนี้ตลอดไปครับ ดูดอัดระเบิดคาย ดูดอัดระเบิดคายจนกว่าเราจะ ดับเครื่องยนต์นะครับ ต่อไปครับเรามาดูให้ชัดเจนกันอีกทีนึงนะครับ ในแต่ละจังหวะ จังหวะดูดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า intake stroke นะครับ ก็เริ่มต้นจากลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์ตายบนนั่นคือ ที ดี ซี ลงสู่ศูนย์ตายล่าง บี ดี ซี นะครับ วาล์ว ไอ ดี เปิด ไอ ดี ที่เข้ามาก็คือจะเป็นน้ำมันผสมกับอากาศนะครับ เข้ามาในห้องนี้เขาเรียกว่าห้องกระบอกสูบนะครับ ต่อไปครับจังหวะอัด ต่อเนื่องจากจังหวะดูดนะครับ ลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์ตายล่าง บี ดี ซี ขึ้นสู่ศูนย์ตายบนนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี ที่ถูกอัดก็จะเกิดความร้อน นะครับ เกิดความร้อน พร้อมที่จะเกิดการเผาไหม้นะครับ ต่อไปจังหวะระเบิดก่อนถึงตำแหน่ง ที ดี ซี เล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาก็จะเกิดประกายไฟที่หัวเทียน เกิดการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง แล้วก็ผลักดันลูกสูบ นะครับ ผลักดันลูกสูบลงมา แรงก็จะส่งมายังลูกสูบ ก้านสูบและเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าจังหวะระเบิดหรือจังหวะงาน นะครับ ต่อไปครับจังหวะคาย เมื่อเกิดการเผาไหม้แล้วนะครับ ก็ต้องคายไอเสียออก ลูกสูบก็จากตำแหน่ง บี ดี ซี เคลื่อนที่ขึ้นสู่ตำแหน่ง ที ดี ซี หรือศูนย์ตายบน วาล์วไอเสียเปิด นะครับ วาล์วไอเสียเปิด ตำแหน่งที่นี้เขาเรียกว่าตำแหน่งคาย นะครับ ก็จะทำงานอย่างนี้ตลอดไปนะครับ จนกว่าเครื่องยนต์จะดับ เขาเรียกว่ากลวัตการทำงาน หรือว่าวัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์ นะครับ นะครับ ก็จะมี ดูด อัดระเบิดคายนะครับ ก็จะประกอบด้วยภาษาอังกฤษก็เรียกว่า intake stroke คือจังหวะดูด ignition stroke combustion stroke exhaust stroke นะครับ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงช่วง overlap อ่า overlap คืออะไร overlap คือ การใช้ ไอ ดี ขับไล่ไอเสียออกจากห้องเผาไหม้นะครับ นั่นคือวาล์ว ไอ ดี กำลังจะเปิดวาล์วไอเสียกำลังจะปิด นี่เขาเรียกว่า overlap นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนประกอบ ของ จังหวะ overlap นะครับ ว่าต้องใช้ ไอ ดี บางส่วนขับไล่ไอเสีย นะครับ เพื่อให้ไอเสียออกจากกระบอกสูบให้หมดจด นะครับ เพื่อให้การเผาไหม้ในครั้งต่อไปได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของเครื่องยนต์สองจังหวะกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าสี่จังหวะนั้นเพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบ จุดระเบิดหนึ่งครั้งหรือได้งานหนึ่งครั้ง ส่วนเครื่องยนต์สองจังหวะนั้นเพลาข้อเหวี่ยงหมุนหนึ่งรอบจุดระเบิดหนึ่งครั้ง นะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนประกอบของเครื่องยนต์สองจังหวะนั้นจะไม่มีกลไกของวาล์ว แต่จะใช้เขาเรียกว่าช่อง port นะครับ ตรงนี้คือช่อง port นะครับ อันนี้คือ port ไอเสีย อันนี้คือช่อง port ไอ ดีนะครับ จะใช้ช่อง port แทนนะครับ แทนวาล์ว นะครับ ทีนี้หลักการทำงานของเครื่องยนต์ก็คือมันจะทำงานควบคู่กันไปนะครับ เช่น จังหวะ อัดมันก็จะมาพร้อมกับจังหวะดูด ขณะที่ลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน จะเป็นการประจุ ไอ ดี แล้วก็ ดูด ไอ ดี เข้าทางช่อง port นะครับ ไอ ดี ก็จะมาเก็บที่ห้องเพลาข้อเหวี่ยง นะครับ เก็บที่ห้องเพลาเหวี่ยง ขณะที่ลูกสูบเลื่อนเคลื่อนที่ขึ้นไป หัวลูกสูบก็จะปิดช่อง port ไอเสีย นะครับ ไอ ดี ก็จะถูกอัดขึ้นไป นะครับ ก่อนถึง ที ดี ซี เล็กน้อย หัวเทียนก็จะเกิดประกายไฟ นะครับ เกิดการลุกไหม้แล้วก็รับกำลังงาน ขณะเดียวกันที่เกิดการ ลุกไหม้หรือรับพลังงานหรือจังหวะจุดระเบิดนั้น ลูกสูบก็จะเลื่อนลง นะครับ พอเลื่อนลงเสร็จแล้วไอเสียก็จะ ถูกระบายออกทาง port ไอเสีย นะครับ ฉะนั้นมันจะทำงานควบคู่กันไประหว่างจังหวะ อัดพร้อมกับดูดระเบิดอ่าก็กับคาย อย่างนี้นะครับ นี่คืออ่าเครื่องยนต์สองจังหวะ เครื่องยนต์สองจังหวะนั้นนะครับสำหรับปัจจุบันก็จะไม่มีผลิตมาใช้แล้ว เนื่องจากมันมีกฎหมายเรื่องของ มลพิษ เครื่องยนต์สองจังหวะนั้นก็จะก่อให้เกิดมลพิษมาก เพราะว่า เชื้อเพลิงที่ใช้ก็ต้องเป็นน้ำมันผสมกับอากาศยังไม่พอต้องมีเขาเรียกว่า autolube หรือน้ำมัน สองที นะครับ ตามที่เราสังเกตเห็นได้นะครับว่า เวลาเครื่องยนต์สองจังหวะนั้น เวลาขับขี่ไปจะเกิดควันสีขาว นั่นคือการเผาไหม้ของน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมัน autolube หรือ สองที นะครับ ทีนี้ในเรื่องของกฎหมายการควบคุมมลพิษเขาจึง งดใช้เครื่องยนต์สองจังหวะเพราะว่ามันก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ จึงหันมาใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะแทน นะครับ สำหรับหลักการทำงานของเครื่องยนต์ สองจังหวะและสี่จังหวะก็จบลงไปนะครับ มีข้อสงสัยอะไรไหม มีไหมครับ
ไม่
เปิด
ไม่มีครับ
เปิดไมค์ได้เลยครับเปิดไมค์ได้เลย